ถ้าเราต้องการที่จะเปิดคลินิกความสวยความงามในเรื่องของการชะลอวัย ทุกคนคิดว่าเราต้องใช้เงินเท่าไหร่ ที่จะได้เปิดคลินิกนะมันก็ใช้มูลค่าหลายล้านอยู่นะเพราะว่าเราต้องจ้างคุณหมอเราต้องมีบุคลากรที่เขามีความชำนาญทางด้านนี้ และอุปกรณ์ต่างๆนะคะเราก็ต้องใช้เงินจำนวนเยอะอยู่ แต่จะดีไหมทุกคนวันนี้เพียงแค่เราลงทุน 3,500 บาท เราได้เป็นเจ้าของธุรกิจร่วมถึง 5 ธุรกิจหนึ่งในนั้นก็คือคลินิกความงามและชะลอวัยนะคะทุกคนและ 5 คลินิกก็จะมีในเรื่องของจำนองขายฝาก สินค้าธุรกิจแบรนด์สินค้าสายมูแบรนด์สินค้าเกี่ยวกับความงามและสุขภาพ เกี่ยวกับการผลิตสินค้าสกินแคร์สำหรับคนที่ต้องการที่จะเป็นเจ้าของแบรนด์ ทุกคนค่ะถามว่าทั้ง 5 ธุรกิจเนี่ยเราต้องใช้เงินจำนวนเท่าไหร่ ถ้าเราต้องการที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจเอง และค่าใช้จ่ายหรือว่า fixed cost ในแต่ละเดือนนั้นเราต้องใช้จ่ายเท่าไหร่ แต่วันนี้เราลงทุนเพียง 3,500 บาท และ 3,500 บาทนี้ เรายังได้สินค้ามูลค่า 4,000 จนถึง 5,000 บาท และที่สำคัญเราได้คอร์สเรียน Passive Set คือคอร์สเนี่ยคือจะเป็นคอร์สที่จะทำให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการมี mindset อย่างไร ในการที่จะทำธุรกิจทั้ง 5 ธุรกิจนี้ และเราจะบริหารธุรกิจของเราได้อย่างไร ทั้ง 5 ธุรกิจนี้ คอร์สนี้มูลค่า 18,000 บาททุกคนค่ะ ลงทุนเพียง 3,500 แต่เราได้สินค้าเราได้คอร์สนี้มันก็สุดคุ้มแล้ว และต่อไปเราทำธุรกิจทั้ง 5 ธุรกิจนี้ เราไม่ต้องลงทุนอีกต่อไปนะทุกคนค่ะถ้าใครสนใจเข้ามาเรียนรู้ เพราะเรามีห้องเรียนให้เรียนฟรีด้วยนะทุกคนเราทำไม่เป็นเราไม่ต้องกลัว เรามีห้องให้เรียนรู้ เป็นขั้นตอนว่าเราต้องเริ่มจากตรงไหน เราสอนให้ทั้งหมด ถ้าใครสนใจถ้าใครคิดว่าเฮ้ยมันน่าสนใจ หรือจะมาเป็นเจ้าของธุรกิจร่วม เราก็จ่ายเพียง 3,500 บาท แต่ถ้าเราจะเข้ามาเป็นพันธมิตรมาสร้างรายได้เฉยๆ เราก็ไม่ต้องลงทุนอะไรเลย สมัครฟรีเข้ามาได้เลย ถ้าใครคิดว่ามันน่าสนใจ ก็ทักพี่ทิพย์มาได้เลยนะคะ